จับตาวันนี้ตอนเย็น 5 โมงเย็นทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเขานัดชุมนุมกันที่หน้าอาคารรัฐสภาเพื่อกดดันการทำหน้าที่ของสวเพราะว่าวันนี้สวเขามีประชุมนัดพิเศษ
ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยนัดไปรวมตัวนะฮะกดดันให้สวเนี่ยโหวตนายกรัฐมนตรีตามแบบเสียงข้างมาก พูดง่ายๆก็คือโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกนั่นเองเนี่ยนะฮะทีนี้ท่านผู้ชมในแง่ของการเตรียมพร้อมดูแลเรื่องของความปลอดภัยฝั่งของตำรวจนะฮะพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้นะฮะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหน่วยควบคุมความเรียบร้อยเน้นเจรจาให้ผู้ชุมนุมปฏิบัติตามกรอบของกฎหมายครับโดยทราบว่าผู้ชุมนุมมีการยื่นขออนุญาตจัดการชุมนุมแล้วตำรวจได้พูดคุยเบื้องต้นขอให้การชุมนุมเป็นไปโดยสงบเรียบร้อยขณะนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่ากลุ่มมวลชนได้ยื่นขออนุญาตจัดการชุมนุมกับทางสน.บางโพครับเพื่อขอชุมนุมตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปจนถึง 2 ทุ่มโดยเมื่อช่วงสายวันนี้ครับทางตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาล 1ได้เรียกประชุมประเมินสถานการณ์นะครับและเบื้องต้นได้จัดกำลังควบคุมฝูงชนไว้จำนวน 2 กองร้อยแล้วก็มีกำลังสนับสนุนให้พร้อมในที่ตั้งสามารถเรียกได้ตลอดเวลาอีกจำนวนหนึ่งแต่เบื้องต้นก็คาดว่าสถานการณ์วันนี้จะไม่รุนแรงไปดูบรรยากาศล่าสุดท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ตอนประมาณเที่ยงคืนผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบบรรยากาศโดยรอบของอาคารสัปปายะสภาสถานหรือว่าอาคารรัฐสภานะครับโดยพบว่ายังไม่ได้มีการวางแนวป้องกัน
ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดยังไม่ได้มีการนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางขวางเหมือนกับที่ผ่านมาในการชุมนุมหลายครั้งมีเพียงการนำรั้วเหล็กครับมาวางกั้นเอาไว้บางส่วนเท่านั้นและบรรยากาศโดยทั่วไปก็เป็นไปด้วยความปกติอย่างไรก็ตามหน้ารัฐสภามีแนวการก่อสร้างอยู่นะครับการจราจรก็เลยไม่สะดวกมากนักครับ
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นๆนะคะตามที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ เขานัดกันจะไปรวมตัวกันที่สภาก็เดี๋ยวรอเกาะติดความเคลื่อนไหวทางหน้าจอเนชั่นทีวีคุณผู้ชมคะขณะเดียวกันในช่วงนี้เราจะเห็นว่าบรรยากาศการเมืองแม้จะผ่านการเลือกตั้งมาแล้วแต่ว่าเริ่มที่จะมีม็อบแบบย่อมๆปรากฏขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ที่อยุธยาใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวล่าสุดวันนี้จะมีม็อบไปที่รัฐสภาอีกคุณผู้ชมคะล่าสุดมีคุณหมอท่านหนึ่งออกมาเตือนเลยนะคะบอกว่าคนที่ติดตามการเมืองในช่วงนี้อย่าเครียดจนเกินไปอยากจะให้ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะคะวันจะเกิดม็อบลงถนนคุณผู้ชมคะคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้นั่นก็คือนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารนะคะเป็นที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตค่ะท่านบอกว่าความตื่นตัวและสนใจทางการเมืองเป็นเรื่องที่ดีนะแสดงว่าคนไทยเป็นห่วงบ้านเมืองแล้วก็เป็นพลเมืองโดยจะช่วยให้บ้านเรามีโอกาสที่จะเดินไปข้างหน้าจากการที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นแต่มันก็มีข้อพึงระวัง2ข้อคุณผู้ชมคะข้อแรกก็คืออย่าเครียดมากจนเกินไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันอาจจะทำให้เสียสุขภาพจิตก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วนอกจากตัวเองจะเสียสุขภาพจิตแล้วยังไปส่งผลต่อสุขภาพจิตของคนรอบข้างด้วยนะคะ แล้วข้อที่2นั่นก็คือบรรยากาศความเป็นห่วงบ้านเมืองอะค่ะควรจะเป็นบรรยากาศที่ดีไม่ควรสร้างความเกลียดชังแล้วก็ไม่สร้างเฟคนิวนะคะคุณหมอบอกว่าประเด็นสำคัญเนี่ยต้องมาจากการปรับเปลี่ยนแนวคิดของเราก่อนว่าเราต้องมองเรื่องของความเห็นต่างเป็นต้นทุนของสังคมมากกว่าที่เราจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีถูกหรือผิดนะคะและถ้ามีใจเปิดกว้างแบบนี้การรับรู้ข่าวสารที่ใช้เหตุผลมากกว่าที่จะใช้อารมณ์ก็จะทำให้ยอมรับเหตุผลของคนที่เห็นต่างโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ได้นะคะไปลองฟังเสียงของคุณหมอยงยุทธค่ะ
คือเวลานี้เป็นเวลาที่เราควรจะเตือนซึ่งกันและกันอย่างกัลยาณมิตรนะว่าการที่เรามีความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยมันเป็นต้นทุนของสังคมนะไม่ใช่เป็นเรื่องความดีชั่ว ถูกผิดก็เตือนให้ดีที่ไม่ทะเลาะกันคือเตือนอย่างสุภาพแต่ไม่ใช่ว่าเขาหยาบมาเราก็หยาบกลับไปอะไรเงี้ยมันก็อันนี้มันเป็นไม่ใช่เตือนมันเป็นการทะเลาะกันการแสดงความคิดเห็นมันควรจะเป็นเรื่องของเหตุผลถ้าเขาฟอร์มครม.เราไม่ชอบคนนี้ก็บอกว่าเพราะอะไร แล้วเหตุด้วยการที่มีเหตุมีผลเนี่ยฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็อาจจะมีเหตุผลที่แตกต่างมันก็จะเป็นการแสดงเหตุผลซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้ความสามารถของคนไทยในการที่จะเข้าใจนะปัญหาของ และทางออกของบ้านเมืองเนี่ยเขายิ่งดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราใช้อารมณ์ด่ากันไปอีกฝ่ายหนึ่งก็ด่ากลับมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมันต้องใช้เหตุผลต่อยอดเหตุผลกันไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็จะถึงจุดที่ทุกคนยอมรับได้เองว่าแบบนี้นะดี คือ
คุณหมอยงยุทธยังบอกด้วยนะคะว่าสถานการณ์การเมืองแบบนี้เนี่ยอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะว่าให้ใช้หลักการแบบ1เตือน2ไม่นะคะเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่ต้องเตือนกันด้วยคำสุภาพว่าการที่เรามีความเห็นต่างกันเป็นต้นทุนของสังคมไม่ใช่เรื่องของดีไม่ดีถูกหรือผิดหากเราเปิดรับแบบนี้ได้สังคมก็จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจว่าเราทุกคนเป็นเจ้าของบ้านเมืองร่วมกันแล้วก็มีความเป็นพลเมืองนะคะนักข่าวถามต่อค่ะว่าแล้วจะเตือนยังไงล่ะไม่ให้คนทะเลาะกันในเมื่อคนมีความคิดเห็นต่างกันนายแพทย์ยงยุทธบอกว่าก็ต้องเตือนด้วยความสุภาพอย่างเช่นข้อความนี้ต้องระวังอาจจะเป็นข้อความที่สร้างความเกลียดชังหรือเป็นข้อความที่ไม่มีข้อมูลถูกต้องชัดเจนนะคะส่วนการใช้ความกดดันว่ามีเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วทุกคนจะต้องคิดเหมือนฉันนายแพทย์ยงยุทธบอกแบบนี้นะคะว่าการที่มีเสียงข้างมากก็ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ยอมรับได้ก็ใช้เหตุผลนี้ได้แต่ก็ต้องสร้างความมีเหตุผลของคนอื่น เหตุผลของคนอื่นก็มีความสำคัญเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเคารพความเห็นต่างค่ะ